อ่าสวัสดีเอาเอากำ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกม The Sims Castaway Story กันใน
Beblam.
part ที่สี่
Oh, Silva Tabadi.
นั่นนะคะ ก็จาก part ที่แล้วเราได้เจอไอ้พวกเอ่อ
Nab, nab.
Ah, Jumbo
ผู้รอดชีวิตพวกนี้มันก็ไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย
Galabon.
อ่ะเราต้องไปตามหาไอ้ศาสตราจารย์ไลฮาร์ดอะไรนี่
Eva Casa. Oh, my black
เมื่อกี้เห็นทางนี้นี่ไง ไปสำรวจกันดีกว่า เดี๋ยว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 กินมะละกอก่อน <laughs> รู้สึกมันจะหิวต้องกินก่อน อึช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 กินก่อนกินก่อน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวท้องว่าง อ่าเมื่อเรากินเสร็จแล้วก็เพิ่มมานิดนึงไปไปหาไอ้ศาสตราจารย์นี้กันดีกว่า หนองน้ำ นี่แมปใหม่ด้วยแนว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 โอ้โห ฝนตกด้วยอ่ะ
Huh?
เราต้องไปทางไหน
Mm.
โอ้โห น้ำเน่าเราต้องไปทางไหนวะ ไหน ไหนดีอะอันนี้แล้วกัน ใกล้กว่า ไป เดินเดินเดินเร็วเร็วเร็วไปไหนแล้ววะ <laughs> อ๋อ เข้าไปแล้ว สี่แยก อุตะ เฮ้ย
Plere, plere.
หน้าตาไม่น่าเป็นมิตรเลยนะเนี่ย
Plere, plere.
หน้าตาไม่น่าเป็นมิตรเลยอะ น่ากลัวเฮ้ยทักทายทักทายไปแล้วทักทายทักทายทักทายหน่อย ทักทายกันหน่อย ชื่ออะไรวะ ราราฮูอานูอาทา โอ้โห ชื่อแบบ <laughs> สวัสดี สวัสดีเราเอง อุตะ อือหืออือหือโอ้โอ้โอ้ อุตะ
Flapo
เออรังแกผู้หญิงอะ โอ้ มันเป็นมิตรเอาซะเลย มันไม่มีความเป็นมิตรเอาซะเลย โอ้โห อันนี้ก็เสือ นี่ก็เสือ มีทางกับเสือแล้วสินะตรงนี้ มันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ ไปดู ลานกระดูก ชื่อไม่น่าเข้าไปเลยอะ <laughs> ลานกระดูก นี่นี่ไง
Mactalie is a Ulma
โอ้ย
Hmm.
นี่
Shufata.
Kono male
ถูกคนด้วย
Walano. Ikem Nib.
Oh, Iselito.
อ่า
Uh-huh.
อ่ะคุยกันไหมคุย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 
Sono. Hai capito?
Shivahan. Uh-huh.
Casalano.
อืม
Oh, Iselito.
เจ้าศาสตราจารย์นี่อาจจะช่วยอะไรเราได้มากนะเนี่ย
Ay, hola.
Shivahan.
อาจจะนะ หยิบกระดูก เก็บกระดูก มีกระดูกกองใกล้ๆป่าวะ
Shivahan. Uh-huh.
นี่ไง ไปที่สี่แยก สี่แยกก็ทางเมื่อกี้นี้ที่เรามานะสิ อ่า ใช่ป่าวะ นี่ไง ไปสี่แยก เฮ้ย คนป่าหายไปแล้ว แต่มีเสือแทน <laughs> เอ้ย
Mela Maya. Hello, Basoni. Ishimanda Kale Subi. Way.
นี่ เฮ้ย เฮ้ย เสือจ้อง วิ่งก่อน วิ่งก่อน เสือจ้อง เราต้องคุยกับมันเปล่าวะ อ๋อ หันหลังคุยกัน
Wale, Calebo to see.
<laughs> อื
Shivahan.
ม
Uh-huh.
อุตะ เราต้องไปที่แพของเราที่หาดโดดเดี่ยวเพื่อจะติดไอ้เสากระโดงเรือหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ น่าจะใช่แหละ เมื่อกี้เป็น เออเหมือนเป็นโคมไฟมั้ง เหมือนเป็น เอออะไรวะ โอ้ย เหมือนเป็นโคมไฟที่มันหักลงมา เราก็เลยเก็บเสามันมา แล้วก็เอามาประดิษฐ์ประดอย มาประยุกต์เป็นเสาเรือเราได้อะไรประมาณนี้ นี่ปักปักปักฮึดจึกนี่ นี่สวยเลยสวยเลยอ่ะอุตตะ ตัวอะไรวะเนี่ย ควายก็ไม่ใช่กระทิงก็ไม่เชิงมันคือตัวอะไร ฮิฟันน่ารักอะ แล้วเราก็ต้องรอศาสตราจารย์ไรฮาร์ดมาดูแพรแล้วนี่ไงมันมาแล้ว นี่เดินยืนอย่างภาคภูมิใจในแพของตัวเอง
Yeah,
เอา
Toshibito, Chero, Pero, Modido.
อะไรวะ
Teon Wayesada, Mika, Walafisi, Alamatesika, Wisha, Whoosh.
ต้องหาใบเรือ หาใบเรือก็เรียบร้อย เราออกไปจากเกาะนี้ได้แน่นอน
Hmm. Kono male yasiodo.
อืม เอาว่าอีอาธามันอยู่นี่เหรอเนี่ย เราไปนอนก่อนแล้วกัน ขี้เกียจกลับไปนู่นแล้วอะ นอนนี่ก่อน โอ้ยไฮยีน่าเต็มเลยอะโอ้ยช้าจุงกระเบย รอให้ชีหลับให้เต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยไป quest กันต่ออ่ะไป quest กันต่อเลยดีกว่า ไปบึงล่มลื่น น่าจะใช่อยู่แหละ ให้เราทำอะไรนะ กลับกระท่อม เอากลับมาแล้วไง <laughs> โอเค เสิร์ฟอาหารให้พวกมารยาทแย่ ชื่อบทไม่ค่อยน่าเล่นเลยอะ <laughs> แหน่ตื่นตาตื่นใจกันใหญ่แล้วสิ
Ah, what's that?
อ๋อ อืม มันจะมายึดเราใช่ไหมเนี่ย รับรู้ความลับ ความลับอะไรอะ ระวังหน่อยนะ อ๋อ โอ้โห แล้วใจกว้างมากอะอื้อหือ ใจกว้างมาก
Gaia. Let's do the more.
นางใจกว้างเกินไป อ่ะ ทำสตูปลาดุกเสิร์ฟ โอ้โห น่ากินเชียว
Hello. Makrizagish.
มา เสิร์ฟ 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 อืม
Lokabotugana, Hiva Lokosoo, Lokoshi, Belokanabo
อืม ชิม ชิมชิม ไม่ไปเว้ย
Tam.
ไม่ <laughs> กลัวไม่แน่เลยอะ อ๋อ ไม่ไหม้ด้วยอ่ะ นี่ ทาน ทาน มัมมัม
Ufta Twala Sama.
เราต้องไปทำงานนะเนี่ย
Shafum.
มันรู้สึกไม่อิ่มวะ อ้าว มาแล้ว เฮ้ย มีชิ้นส่วนให้เก็บด้วย
Krom
<laughs> ห่วงลิง ห่วงลิง ให้ทำอะไรอะ ให้พูดคุย เริ่มกับอีนี่ก่อนดีกว่า
Trikakota
อ่า พวกนี้มันเหมือนแบบยังไงอะ มันไม่ มันคือมันอยากสบายตลอด ตลอดเวล
Mochoka!
ดูมันกินกันแล้วมันก็ไม่ล้างจานด้วยนะ <laughs> เราตูต้องล้างใช่ไหม อ๋อ
Gonab. Oh,
รู้สึกว่าเราต้องสร้างอันนี้ซะแหละ อ่างน้ำธรรมชาติ แท้ๆด้วย ตรงนี้แล้วกัน พอคิดว่าเราต้องล้างจานแล้วแหละ <laughs> จริงๆ พวกนางกินแล้วพวกนางก็ไม่ เอา ศาสตราจารย์มาแล้ว <laughs> เตือนความจำตัวเองด้วยนะ
Emoge silva de wa shiko
อ่าไหนไหน
Wale.
ชนเผ่า
Kalebo to see.
Jivan.
Kishawa.
อืม อันนี้เราต้องไปตีสนิทไอ้พวกชาวพื้นเมืองใช่ไหมเนี่ย ต้องล้างจานก่อนละ ไม่ได้ ไม่งั้นสกปรกแน่
Koshibiko, Chero, Pero,
กินอีกจานดีกว่า
Koshibiko,
เฮ้ย มาแช่แช่แช่ตรงนี้เนี่ย
Chero, Pero, Molido. Blared! Rafora!
ต้องไปอาบน้ำ แล้วเราจะไปที่ไหนกันวะ ไปที่ทุ่งซากเน่าเสีย คงจะเป็นตรงสี่แยก แล้วก็เดินไปตรงที่มันมีคนป่าเฝ้าอยู่ละมั้ง อีหุ่นดี <laughs> หุ่นดีด้วยอ่ะ <laughs> หืม slender มาก สวมเสื้อผ้าชุดลำลอง ปึ๊บ ทุ่งซากเน่าเสียตรงไหนวะ ไปดูตรงสี่แยกก่อน น่าจะเป็นตรงที่ที่คิดไว้อะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน อืม ตรงไหนวะที่เจอคนป่า มันไม่ใช่ตรงนี้ละ <laughs> นี่ลานกระดูกไม่ใช่ นี่ไง ตรงนี้แน่ๆเลย เรา ใกล้เข้ามาแล้ว ที่เราจะได้ตีสนิทกับพวก เอิ่ม อะไรวะ เผ่าอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้อะ ที่มันบอกเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เอ้ย มีฉากด้วยมีคัตซีน ดูเหมือนว่าจะมีคนเก็บหญ้า อ๋อ เราต้องใช้หญ้าพวกนี้เพื่อจะเอามาทอใบเรือ แนวแนวเบย ตัดตัดตัด อืม อืม ตัดแม่มให้หมด ตัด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  อุ๊ย เฮ้ย มีคัตซีน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เด็กอะไรเห็นแต่ตา <laughs> อ้าว เนื่องจากเราเป็นนางสาวไทย ถุยไม่ใช่ เนื่องจากเราเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องต้องช่วยเหลือเด็กค่ะ ต้องไล่ไปให้หมดเลย เอิ่ม หาอะไรมาดึงดูดเหรอ อืม มีกระดูกไหมอะ เราไม่มีกระดูกอะ เราก็เลยไล่มันอย่างนี้เลย ไปไปไป ถ้าเป็นตัวจริงนี่โดนกัดตายไปแล้วเนี่ย <laughs> ไล่แล้วแจ้ อื้อหือ ยิ้มเหมือนนางภาคภูมิใจมากที่ไล่ไฮยีน่าได้ <laughs> โอ้ หนูชื่อนาฮินิ เป็นลูกสาวหัวหน้าเผ่า สวัสดีจ้า
Oh, aha. Niba Tamana.
เอาช่างเป็นเด็กที่น่ารักจุงกระเบย ไอ้มันให้ นี่ไงทางเข้าหมู่บ้านมันคุณตา เดิน เดินเร็วสิ ตื่นเต้น ตื่นเต้น น้ำตาจีไหล ตลาดในหมู่บ้าน นี่ไง เข้าหมู่บ้านแล้ว อ่า นี่ อ๋อ โอเค ผูกมิตรใหม่ โอ้โห น่าอยู่จุง อีมีน้ำประปาด้วยอ่ะ อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่หว่าเฮ้ย ฉันจำหน้าแกได้นะเว้ย
E voilà now.
ยินดีต้อนรับ ผมคือลาลาคูนผู้
E voilà now the sirena
Fujikiju.
คุ้มครองของ
E slava.
Bladide?
ของคุณกันใหญ่เลย
Papatemnemabalu.
โอ้โห
Fra?
แค่ไล่ไฮยีน่านี่โอ้โหมัน
No.
Vodelebade.
กล้าหาญมาก
Laplita Tablo.
<laughs> กล้า
Iju
Vabadele.
หาญมาก จริงๆ
Holana Teach.
Vodele?
Ula Pluna. Ach, the
Vodeleba.
อื
dame blow.
Oh,
In a fat.
ม
voilà de vola.
นี่
Est-ce le mot? <laughs> Vladef.
Shivahan.
อ๋อ
Ah, bon,
Uh-huh.
c'est pas.
<laughs>
Moi,
Who's
voilà. <laughs> Voilà, monsieur.
Shivahan. Uh-huh.
Oh, voilà des
Fra?
อื
vola.
มคุณคนแปลกหน้า
No, no.
Est-ce le mot?
Fat that too. La
เผ่าของเราจะให้รางวัล
Rulama
Vodelebade.
กับผู้ที่กล้าหาญถ้าพูดถึง
the the fees.
Vabadele.
มันจะ
Eblibam.
Oh,
เป็นคนนอก
Ah,
ก็ตาม
voilà des vola.
Babadam.
โอ้ ย
Est-ce le mot? <laughs> Vladef.
โชคดีมากนะเนี่ย
Uh-uh.
Fata, la faute la faute.
ยูลาลิทามา
What? De la faute.
นี่ มีคนที่จะให้รางวัลเราด้วย
Seblum.
Vodelebade.
เราไปเอารางวัลใช่ไหมเนี่ย
Every Abu.
Vabadele. Oh, voilà des vola.
Iju. Abuama.
ดูกัน
Eh.
ไปเอารางวัลดีกว่า
Est-ce le mot?
<laughs> เอา กำ
Ah.
โอ้
Sharfum, Kume.
วิ่ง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  วิ่งวิ่งเลยวิ่งเอวิ่งสิเอ เอวิ่ง เดี๋ยวมันไป นี่มาแล้ว รับของขวัญ ระวังเอโมบิหน่อยนะ เขาอาจเป็นคนขี้อิจฉาแล้วบอกเขาละ
Oh,
อ่า
Subla Tabadi. Uh-uh. Frap.
โอรามา
No, no. Shivahan.
สวัสดีค่ะ
Uh-huh.
นี่เราก็ได้
Shivahan.
มาอยู่ใน
Sharfum, Kume.
หมู่บ้านแล้ว เราได้เจอทางเข้าหมู่บ้านแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องตีสนิทชาวบ้านพวกนี้ ใช่ไหม เงี้ยผูกมิตร เอาละเราจะมาผูกมิตรกันใน part หน้าแล้วกันนะคะ เพราะมันค่อนข้างจะ เวลาผูกมิตรนี่คิดว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาที่นานนะคะ ก็เจอกัน part หน้านะคะ สำหรับ part นี้ก็ บ๊ายบาย